สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซทุกท่านนะครับ ผมเอง คลิปนี้จะสร้างกำลังใจ แรงบันดาลใจให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ นักสร้างสรรค์แล้วก็ทั้งสวด้วยนะครับคุณราวคราวเดียวกับผมนี่ก็มีเยอะทีเดียว นะบางท่านก็อยากสร้างเป็นอาชีพ บางท่านก็อยากสร้างเป็น งานอดิเรกเป็นเครื่องอยู่ในบั้นปลายของชีวิต นะครับ ก็ดีจะได้ไม่บ่น <laughs> นะครับ เอาอย่างนี้กันแล้วกันสำหรับคลิปนี้ มะขามต่อมะขามเปรี้ยวเสียบมะขามใบแคระ เสียบได้ครับ ฝึกทำบ่อยๆ ผมเองนะฮะเรียนรู้แต่ทฤษฎีมาภาคปฏิบัติก็เท่ากับพวกท่านนั่นแหละ นะเพิ่งมาฝึกมาทำ แต่ใช้เวลาอยู่พอสมควรนะครับ เราฝึกทำ เสียบไปแล้วก็ดูจากคลิป วิดีโอแล้วก็ดูไปเขาเสียบยังไง แล้วก็มาลองทำตาม ฝึกซ้ำๆนะครับนะ เดี๋ยวมาดูครับ ผมจะอัพให้ทุกท่านได้ดูไปพร้อมกันนะครับนะเทคนิคของผมตอมะขามเปรี้ยวผม ทดลองเสียบ ขามใบแคระ นะครับเนื่องด้วยที่ อาจจะฝีมือยังไม่นั่นเท่าไหร่ ผมก็ฝึก ทำแบบ ไม่สวยไม่พิถีพิถันมากนัก นะครับ อันนี้ผมเสียบเป็น2ยอด ก็เลย เสียบแล้วก็ต้องเจาะถุงนะขั้นตอนเป็นอย่างนี้นะครับก็เสียบแล้วเนี่ยเขาใบก็จะร่วงหมด หลังจากนั้นกิ่งมันยังเขียวอยู่ไม่ตาย ผมก็คุมไว้อย่างนี้แหละ นะคุมไว้จนกว่าจะมีแตกออกมาใบก็เขียว ผมก็เลยเจาะรู ผมจะไม่ยกทีเดียว นะครับ แม้ตอนแรกมันจะทำท่าติดแต่ว่าพอเรายกออกมันก็เหี่ยวประมาณนี้ ผมก็เลยไม่ใช้วิธีนั้น ผมก็ใช้แบบ ปิดไว้เลย เหมือนแช่น้ำอะแช่ไว้เลยอะไรเงี้ย ตายเป็นตาย ที่นี่ก็เหมือนกันปิดไว้เลย นี่2 เดือนแล้วนะครับ นะเดี๋ยวผมให้ทุกท่านได้ดู นี้รอดแน่นอนนะแบบเนี้ย ใบเขียวเงี้ยนี่เป็นต้นตอเขา นะครับ ก็เก็บออกได้ เนี่ย ติดแล้วนะครับ ตัดเลย สุดท้ายเราจะเอาแค่ตาเดียวแค่นี้นะครับ เราจะไม่ได้เอาทั้งหมดนะ ผมให้ทุกท่านได้ดูก่อน ผมจะใจเย็นนะฮะที่ใจเย็นเนี่ยไม่ใช่อะไร ส่วนใหญ่ก็จะมีไม้อื่นให้ทำ อันนี้ก็ทิ้งไว้เขา ไม่ต้องไปดูเขาบ่อย นะดูบ่อยเดี๋ยวก็เฉาประมาณนี้นะครับนะ ฝั่งนี้ติดไหม ติดอยู่ครับ อันนี้ก็ติดครับ นะ ติดนะผมให้ทุกท่านได้ดู วันนี้ผมจะแกะไหม นะเดี๋ยวผมเอาต้นตอเก่าออกก่อน นะ ดูนะครับ ตรงนี้รากเปื่อยหมดแล้วเราต้องเอาดินโปะเอาดินกลบนะถ้าไม่งั้นเขาแห้งตาย นะรากเขาจะแห้งตาย นะครับสามารถเลี้ยงรากใหม่ที่ผมไม่ค่อยพิถีพิถันเพราะว่า ผมสังเกตนะฮะถ้ากลบมากไปบางที เหมือนเขาเน่าฮะมันหายใจไม่ออกหรือยังไงผมไม่รู้นะครับผมก็สังเกตเอา ว่าถ้าเราเปลือยรากนะเราวาง ให้แห้งบ้างไม่แฉะจนเกินไปเขาก็ไม่ตายมะขามนะ มะขามนี่เป็นไม้ที่เปราะบางพอสมควรบทจะรอดก็รอดบทจะตายก็ตาย นะ สรุปก็คือมีสิทธิ์ตายได้ง่ายครับ นี่ผมแกะออกก่อนจะให้ทุกท่านได้ดูได้ชมไปพร้อมกันเลยดีกว่า นะครับแกะเชือกก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ให้ทุกท่านได้ดู นะอันนี้ติดนะครับ แกะติด ผมใช้วิธีการผ่าข้างไม่ใช่ผ่าข้างครับทำเป็นริมข้าง แล้วก็เสียบนะเสียบเข้าไป ทีนี้ว่าเราแกะออกอย่างนี้เลยได้ไหม ก็เอาไว้ก่อนครับจะต้องพันรอบไว้ก่อนเพื่อป้องกันเวลาเราไปโดนนะฮะมือเราโดนบ้างอะไรเงี้ยครับ นะผมเสียบสองยอด สองข้าง ก็ใช้เวลาอยู่นะครับถ้าเรามีตอน้อยต้นนะครับเราก็จะนั่งรอเขา เราต้องเสียบไว้หลายๆตอ นะครับเสียบไว้หลายๆตอหน่อย เราก็ผูกไว้แบบนี้นะครับ ผูกไว้เหมือนเดิม แล้วก็ดูแลไป เมื่อวันหนึ่งมันโตขึ้นมาแล้วก็ รอให้ติดสักพักหนึ่งนะครับสัก2 อาทิตย์ แล้วก็มาเก็บหัวเขียงชิด นะพอชิดแล้วก็เลี้ยงต้นนี้เลย ฝั่งนี้ผมต้องการทำกิ่งหนึ่งเนี่ยเป็นทรงต้นเดียวกิ่งหนึ่งออกมาเนี่ย นะหน้าไม้น่าอยู่ฝั่งนี้ กิ่งหนึ่งออกทางนี้ กิ่งสองนี่เอาตานี้นะครับตาเดียวกิ่งตั้งยอดเอาตรงนี้เลยนะเสียบ1 2 3เลย นะ3กิ่ง นี่ก็เก็บออก นี่คือผมเทคนิคของผมนะครับ ตอนตรงนี้ผมจะตัดมันไว้เพื่อที่ให้เขามีน้ำเลี้ยงมันจะทำให้แผลติดง่าย ผมสังเกตได้จากเวลาผมไปเสียบยอดเขายอดไปเสียบต้นมันอะถ้าต้นปกติมันเสียบติดง่ายแต่ถ้าเขียงตอเสียบยากเพราะมันจะแห้งลงไป ผมเป็นข้อสังเกตเองนะครับ เพราะนั้นส่วนใหญ่จะไม่ค่อยพลาดในการที่เสียบยอดถ้าผมทำลักษณะนี้นะ อันนี้ก็ต้องค่อยๆใจเย็นๆไม่ใช่ตัดผมก็ไม่ตัดทีเดียวนะ เนี่ยตัดไว้พอแหละอย่างเงี้ย ก็ถือว่าโอเค นะถือว่าโอเคแล้วครับ ก็ขอให้ติดไว้ก่อนเนาะอันดับแรกนะ สำหรับท่านบอกว่าเสียบตัดเสียบแล้วตายเสียบแล้วตายเสียบใหม่ครับ นะ เสียบไปเรื่อยครับอย่างเงี้ย นะเราก็ฝึกสังเกตเอาว่าเอ๊ะเสียบแบบนี้มันทำไมไม่ติดเสียบแบบนี้มันเป็นอะไรเราก็ต้องลองดูนะครับแบบเนี้ย นะกระบวนการคือเสียบข้างเสียบข้างเสียบข้างแต่ให้เหลือหัวตอ เพื่อที่จะให้น้ำเลี้ยงมันไม่แห้งจนเกินไป นะครับอันที่หนึ่งนะครับอันที่สองก็คือคลุมพลาสติก พลาสติกที่คลุมก็พ่นยากันเชื้อรา นะครับประมาณนี้แล้วก็พอถุงนะคลุมไว้ตลอดเลย1 เดือน2 เดือน นะผมจะไม่แกะออกเลย นะ จะไม่แกะออกเพราะว่าไม่ต้องการเปลี่ยนอุณหภูมิอะไรทั้งหมดทั้งสิ้น ต่อจากนั้นก็คือถ้าเห็นว่ามีใบมันจะร่วงก็เอาออกได้แกะกลางคืนแล้วก็เอาใบออก นะเพื่อไม่เกิดแก๊สภายในถุงหลังจากนั้น พอติดแล้ว นะมันอาจจะใบร่วงแล้วก็เรายังไม่ทิ้งนะครับรอมันอาจจะมีใบเขียวขึ้นมานะยอดเขียวอยู่ก็จะแตกขึ้นมาใหม่พอแตกขึ้นมาใหม่เราก็เจาะถุงก็เป็นสภาพนี้ฮะเจาะถุงแล้วเราก็ค่อยแกะออกนะอย่างนี้ปรับสภาพได้แล้วนะครับนะ หลังจากนั้นเราก็ต้องรออีกต่อไปนะครับจนไม้กลุ่มนี้แข็งแรงค่อยว่ากันนะผมจะอัพให้ทุกท่านได้ดูได้ชมเป็นลำดับต่อไปนะครับนะ เอาละครับคลิปนี้ก็คงนำเสนอ นะอัพแล้วก็อธิบายวิธีการขั้นตอนการดูแล นะทำให้ติดกันแล้วกันนะครับนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ผมนำมาอัพแล้วก็อธิบายการเสียบการดูแลนะคร่าวๆท่านก็ไปปรับใช้เอา สำหรับท่านที่ไม่ติดก็ลองใหม่นะครับลองใหม่จนกว่าจะติดมันเป็นงานท้าทาย นะครับไม่ยากครับไม่ยากแน่นอนนะเปลือกมันร่อนเรากรีดแล้วเปลือกให้ร่อน แต่ถ้าเปลือกไม่ร่อนเราผ่าข้างนะครับหาคัตเตอร์คมๆแล้วก็ หาค้อนมาตอกปักปักปักลงไปนะครับ มันจะคมอย่าเอามือเฉือนเพราะเฉือนแล้วมันเฉือนไม่คมมันแผลไม่เรียบ นะคัตเตอร์ปักข้างๆเงี้ยตอกปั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 กแล้วก็เวลาเสียบก็ให้ แผลชิดกันด้านใดด้านหนึ่งนะครับ นะผมก็เน้นย้ำนะฮะให้ทุกท่านได้สร้างงานไปด้วยกันนะฮะสำหรับคลิปนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์ทุกท่านนะครับผมเรียนอย่างนี้นะฮะมะขามใบแคระกิ่งพันธุ์ตอนนี้ไม่เหลือแล้วไม่มี นะมันมีก็จะเป็นกิ่งใหญ่ นะไม่สวยรอสิ้นเดือน สิ้นเดือนเดี๋ยวผมจะ แจ้งข่าวให้ทราบทักมากันแล้วกันนะครับเพราะมีชุดผมทำขนาดเล็กขนาดกลางไว้ขนาดใหญ่ก็ไม่อยากทำแล้วนะส่งลำบาก นะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสร้างงานไปด้วยกันสวัสดีครับ